ต่อกันด้วย อี พี ที่สองสำหรับวันนี้กับช่วงบรรยากาศภาคค่ำของวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่แห่งที่สองในค่ำคืนนี้ที่วัดส้มปล่อยใหญ่ อำเภอส้มปล่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษซึ่งหน่วยอบรมนี้เป็นหน่วยอบรมประจำอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเดินทางมาถึงได้รับความเมตตาจากพระครูสุเมธศรีละคุณรองเจ้าคณะอำเภอราศีสไลยประธานศูนย์อบรมพระมหาอภิวัตรอภิวันโนเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอราศีสไลยพร้อมด้วยคณะสงฆ์พระเถรานุเถระและญาติโยมถวายการต้อนรับสนามหน่วยอบรมนี้มีสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด แปดสิบห้า รูปมีพระอาจารย์เณรพี่เลี้ยงพระวิทยากรรวมทั้งหมด สามสิบสอง รูปซึ่งในการตรวจเยี่ยมแต่ละหน่วยอบรมนั้นได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดมเจ้าคณะภาคสิบให้เดินทางเยี่ยมพบปะในแต่ละหน่วยอบรมครั้งนี้มีท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรบัณฑิตเลขานุการเจ้าคณะภาคสิบพระครูสิริวิริยวิสุทธิ์ด็อกเตอร์เลขานุการรองเจ้าคณะภาคสิบพระครูวิโรจน์วรานุกูลพระมหาสรายุทธวรยุทโธคณะทำงานกองงานเลขานุการได้รับมอบหมายแล้วเดินทางมาถึงเข้าสู่พิธีกล่าวทักทายสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการเริ่มบรรยายถวายความรู้ในโอกาสที่ได้มาบรรพชาและบรรยายสร้างแรงจูงใจในการบรรพชาอันจะนำไปสู่การบวชเรียนขณะเป็นสามเณรการบรรพชาในโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินี้มีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สามประการคือ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมแก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่โดยคณะสงฆ์ภาคสิบร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายและ สาม เพื่อเป็นศาสนทายาทที่ดีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเยี่ยมหน่วยอบรมบรรพชาแห่งนี้แล้วจะเดินทางไปหน่วยอบรมไหนต่อรอติดตามรับชมใน อี พี ต่อไปและหากท่านใดประสงค์อยากจะร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนเข้าโครงการขอท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมผ่านบุญทางข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยขออนุโมทนาสาธุการบุญมาณเบื้องต้นและขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
วิสุทธิแสงวิสุทธิแต่งแปลงให้สักการลำลื่นผู้อ่านในแดนดาวสถิตนาวโพชายาลามผู้คงเขตข้ามนบน้อมนับถือ สมน้ำพระไสยเป็นสื่อผู้นั่งแสนคือของเกียรตินั้นลำลื่นสิ่งงานในแดนดาวบัดนี้หอดข่าวสิเป่าสกาพระปาติมาตั้ง